สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับตัวร้านรถไถมือสองลำปางเนาะครับเนาะ วันนี้อ่าปาไปพอหมูผานหมูอย่างครับพอดีพ่อแม่พี่น้องเปิ่นถามมานะครับอ่าอย่างตัวนี้ผานบุกเบิกกันมีนะครับ อันนี้ใบเซาซีเนาะใส่ สี่เจ็ดห้าศูนย์นะครับ อันนี้ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับอ่าลองเข้ามาเลือกมาดูได้ผานบุกเบิกงามๆใบเซาสองก็ สามหมื่นเอ็ดนะครับ ส่วนผานพวนนะครับ มีทางใบเซาสองเซาสี่นะครับใบเซาสองก็ใส่บ่เกินสี่สิบแหงเนาะ ถ้าสี่สิบแหงขึ้นไป สี่ห้า สี่เจ็ดห้าศูนย์ก็ อ่า ใบเซาสี่นะครับ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยนะ อ่าลองเข้ามาดูกัน อ่าเริ่มอัปเดตติดกันแหลกเลยนะครับกันนี่ อ่าคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับกันนี่เป็นตัว ดี ที นะครับ ปีหกอ่าน่าจะปีหกสามนะครับครับชั่วโมงทำงานกับประมาณพันกว่าชั่วโมงนะประมาณพันเจ็ดพันแปดเนี่ยนะครับเครื่องมากเดิมอยู่บ่เคยแกะเครื่องครับเก็บสีนิดหน่อยพอสวยงามนะท้ายแห้งดีอยู่นะครับอ่าก็นี่พร้อมใช้งานนะครับเปลี่ยนมันเครื่องกรองอย่างให้เรียบร้อยละนะครับอ่าสีสันห้องโดยสารสวยงามนะครับ อ่ายางหน้าเปลี่ยนไหมคือยางหลังประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์หน้าหลังนะครับอ่ากันต่อไปนะครับ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี คานบนนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมง เครื่องยังไม่เคยแกะนะครับ ยางหน้ายางหลังเดิมนะครับอ่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับห้องโดยสารสีเดิม สีเดิมทั้งคันนะครับ หลังท้ายสีเดิมแห้งดีนะครับ อ่าคันนี้พร้อมใช้งานเปลี่ยนมันเครื่องให้เรียบร้อยละนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์สองชิ้น อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ อ่า ส่วนการถัดไปนะครับคันนี้ ห้าสิบ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับคันนี้ปีหกหนึ่งเอ้ยปีหกสองครับ ปีหกเออปีหกหนึ่ง <laughs> สมาร์เตอร์อ่ากันนี่ก็พร้อมใช้งานเช่นกันนะครับยางหน้าหลังก็ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ารถพร้อมใช้งานเช็คพร้อมใจเฮอนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองให้เนาะครับเนาะ อ่าชั่วโมงทำงานประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับอ่าเช็คพร้อมใช้งานนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ก็จะมีใบดานกับผานพรวนช้างนะครับเปิดราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าคันถัดมาคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ครับปี ห้าสามก็นี่พี่น้อง เอฟ ซี ตั้งพะเยาครับเป็นมัดจำไว้ละเดี๋ยวก่อนส่งผมเช็คให้งามๆเลยอ่าจัดให้เนาะ คันถัดไปนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับคันนี้ปีหกสามนะครับเช็คพร้อมใช้งานสีเดิมทั้งคันนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดชั่วโมงทำงานประมาณ หนึ่งพัน ชั่วโมงอ่าครับคันนี้งามอยู่ อ่าครับ อันนี้ท้ายสีสีเดิมนะครับ แห้งดีนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ห้องโดยสารสีสันสวยงามนะครับอ่า อ่า เครื่องก็ยังไม่เคยแกะนะครับ มาร์กเดิมครบนะครับอ่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองให้เช็คพร้อมใช้งานนะครับคันนี้เปิดราคานะครับ อ่าสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับคันนี้ปีห้าเก้านะครับอ่าคันนี้อ่าสี่แสนสามหมื่นเก้าพันนะครับสี่แสนสามหมื่นเก้าพันยางหน้ากับประมาณอ่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยางหลังประมาณหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เก็บ งานเช็คพร้อมใช้นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองให้เรียบร้อยนะครับคันนี้อุปกรณ์หน้าหลังเช่นกันนะครับก็เปิดราคาไว้ที่สี่แสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับอ่ารถเช็คพร้อมใช้งานนะครับอ่า ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับรถอ่าไถมือสองนะครับเช็คพร้อมใช้งานนะครับก็มาดูได้ที่ร้านรถไถมือสองลำปางหรือว่าร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับอ่าโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะครับ ร้านอยู่ถนนสายตาล่อห้วยเป้งนะครับตำบลบ้านเปาอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับวันนี้นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ